ซึ่งผมเองก็พร้อมคุยแล้วก็พร้อมขอโทษท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เรียกว่าขออภัยเนื่อง ในกรณีที่เราล่วงเกินไปต้องขอบคุณพี่โอที่ให้อภัยผมครับ
ก็คงเป็นกรณีศึกษานะครับที่มีคนที่ทำหน้าที่ต่อจากนี้ไปหรือใครก็ตามถ้าจะมีการกล่าวหาใครก็ควรจะสมควร
ขออนุญาตจับมือกันนิดนึงครับ shake hand หน่อยครับ
จะคิดยังไงหน่อยมือซ้าย
ครับ ครับ
ลูกหลานชาวบุรีรัมย์
จะเดินเอาเดินเอาเดินเอา
เอาตรงไหนเอ่ย
ไปข้างหน้า
เห็นสารผู้หญิงนี้ไหม เดินลบมาเดินลบ มันร้อนมากเลย
ตรงนี้ดีไหม
ตรงนั้นมันร้อนมากเลยนะไม่ไหว บอกนักข่าวมาตรงนี้ดีกว่ามันร้อน ให้เดินกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกช่องนะครับ ผมมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์นะฮะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 นะฮะชุดที่แล้วนะครับเนื่องด้วยในกรณีที่ ผมเคยเขาเรียกว่าไลฟ์ Facebook เมื่อประมาณวันที่ 17 เมษายน 2564 นะครับแล้วก็มีการโพสต์เมื่อประมาณวันที่ มีไลฟ์ Facebook แล้วก็มีโพสต์วันที่ 24 เมษายน 27 เมษายน วันที่ 1 พฤษภานะครับ หลายเหตุการณ์ด้วยกันนะฮะหลายเหตุการณ์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องการ แพร่ระบาดโควิดเรื่องคริสตัลทองหล่อนะครับแล้วก็การโพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่อง มีภาพท่านรัฐมนตรีแล้วก็มีกับผู้หญิง 2-3 คนด้วยกันนะซึ่งทำให้ ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อน ในข้อเท็จจริงแล้วก็ในส่วนของ ในกรณีวันที่ 27 เนี่ยก็มีการโต้ตอบกันใน Facebook นะฮะแล้วก็ทำให้ทางพี่โอเนี่ยเหมือนกับว่าเราไปกล่าวหาเขาว่า มีสัมพันธ์ฉันชู้สาวอะไรกันอย่างนั้นซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับแล้วก็ประเด็นที่ 4 คือการโพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 10วันที่ 1 พฤษภา ไม่ใช่โพสต์ Facebook ให้สัมภาษณ์ PPTV เกี่ยวกับเรื่องตอนนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี เราก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคริสตัลเขาเรียกว่าคลัสเตอร์สุโขทัยแล้วเราก็บอกว่าให้ดำเนินคดีกับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะณตอนนั้นแล้วตอนนี้เราก็มีการพาดพิงว่าให้ดำเนินคดีกับท่านศักดิ์สยามด้วย ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ย เป็นข้อความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเนื่องจากว่าท่านศักดิ์สยามเนี่ยไม่ได้ไป เวลานั้นนะฮะไม่ได้ไปซึ่งในประมาณ 3-4 ประเด็นด้วยกันนำมาสู่ การดำเนินคดีฟ้องร้องกัน ต่อพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ตั้งแต่ 23 เมษายน 2564 หลังจากนั้นก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในฐานะฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ก็มีการกระทบกระทั่งซึ่งในรายละเอียดข้อมูลต่างๆเนี่ย ทั้ง3ทั้ง4เหตุการณ์ด้วยกันเนี่ย ซึ่งเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนของผมเองซึ่งทำให้กระทบต่อชื่อเสียงของ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เผอิญว่าศาลบุรีรัมย์แล้วก็ทางพนักงานอัยการก็สั่งฟ้องคดีหมิ่นประมาท ด้วยการโฆษณา4กรรมด้วยกัน ซึ่งเมื่อวานก็ได้สืบพยานประมาณ2ปากด้วยกัน แล้วทางท่านผู้พิพากษาเนี่ยก็อะไรที่พอคุยกันได้ก็พอคุย ซึ่งผมเองก็พร้อมคุยแล้วก็พร้อมขอโทษท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เขาเรียกว่าขออภัยเนื่อง ในกรณีที่เราล่วงเกินไปทำให้ท่านต้องมาเสียชื่อเสียง ในช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมา ซึ่งท่านก็ให้ความกรุณา ให้อภัยแล้วก็ถอนฟ้องในคดีอาญาให้ ซึ่งผมเองในข้อตกลงในศาลก็ผมก็จะลงโพสต์ Facebook เป็นระยะเวลา 15 วัน แล้วก็บันทึกเทป ใน TikTok เป็นระยะเวลา 15 วัน ในข้อความดังกล่าวที่สื่อมวลชนเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็มันผ่านไปแล้วนะฮะอะไรคือเขาเรียกว่าอะไรคือสมมุติถ้าอะไรมันผิดผมก็ยอมรับผิดก็ขอโทษพี่โอไปนะฮะก็พี่โอก็ใจดีให้อภัย ผมก็โอเคก็ดีใจที่พี่โอให้อภัย นะฮะ พี่โอไม่น่ามีใครบังคับนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น ใช่เพราะว่าในรัฐบาลชุดที่แล้ว มีรัฐมนตรีที่กล้าฟ้องผมมีแค่คนเดียวเท่านั้นฮะ ภูมิใจไทยฮะ สมมติ ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วนะฮะมันก็เป็นเรื่องอนาคตนะฮะเป็นเรื่องอนาคตตอนนี้ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก่อนนะครับตัวเองให้ดีก่อนนะฮะเพราะว่า ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนก็มีบุญคุณกับผมอยู่ แล้วสมมติถ้าอยู่ดีปุ๊บเนี่ยจะย้ายโน่นย้ายนี่ไปเราก็จะกลายเป็นคนไม่ดีในสายตาทางการเมือง นะครับ ก็ ต้องขอบคุณพี่โอที่ให้อภัยผมครับ
ขอภาพนิดนึงนะคะ ขออนุญาตขอภาพ
หลังจากชี้แจงเรียบร้อยลงมติอะไรก็ผ่าน นะครับการลงมติชอบเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปตามนั้น แต่ว่าก็ คุณมงคลกิตติ์ขณะนั้นก็ยังเป็นการไม่ได้คุยอะไรกัน ก็เป็นฝ่ายค้าน ก็ผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่คุณมงคลกิตติ์เนี่ย จะดำเนินการอะไรให้เกิด สิ่งที่เป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งก็ ในเมื่อวานนี้วันที่21ก็มาศาล นะครับก็ มีการสอบพยานเบื้องต้นนะครับแล้วก็ เมื่อมาถึงศาลเนี่ยทางคุณมงคลกิตติ์เนี่ยก็ได้ มาทักทายนะครับก็เข้าไปในห้องพิจารณาก็ได้พูดคุยกันว่า ถ้าจะมีการ ไกล่เกลี่ยขอโทษกันขอโทษ ก็ไม่ได้ขัดข้อมูลครับแต่ว่าผมบอกว่าก็ต้องทำให้เกิดความเรื่องจริงให้ปรากฏ ว่าเรื่องที่ได้กล่าวหากันเนี่ยในงานไว้วางใจเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ซึ่ง คุณมงคลกิตติ์ก็ยอมรับแล้วว่าทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องไม่จริง ซึ่งผมก็เมื่อคุณมงคลกิตติ์ ยอมรับในสิ่งที่แล้ว ก็ยินดีที่จะให้โอกาสแต่ว่า ผมคิดว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชน ได้รับทราบข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปเมื่อ4 ปีที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เรียนต่อศาลว่าขอให้เนี่ยทางคุณมงคลกิตติ์เนี่ย ได้ช่วยกรุณา แก้เรื่องนี้ให้ด้วยนะครับก็อยากจะประกาศหนังสือต่างๆแต่ก็ไม่ก็เก็บเรื่องโซเชียล ก็ ให้ช่วยทำทั้ง15 วัน จริงๆเนี่ยมีคนบอกผมว่าทำไมไม่ทำถึง4 ปี นะครับผมบอกว่า15 วันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ก็ให้ทำเพื่อจะได้ เห็นว่าคุณมงคลกิตเนี่ยมีความตั้งใจในการที่จะ ขอโทษเรื่องนี้แล้วก็แก้ไขเรื่องนี้เป็นความจริง สำหรับประเด็นนี้ก็เรียนนะครับว่าจริงๆคุณมงคลกิตติ์เนี่ย ก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสมัยที่ผ่านมาทำหน้าที่ นะครับมีคนเนี่ยติดตามรับฟัง แต่ผมก็เคยพูดคุณมงคลกิตติ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าฝากให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง และสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็น ผมคิดว่าคงเป็นกรณีศึกษานะครับที่ คนที่ทำหน้าที่ต่อจากนี้ไป หรือใครก็ตามเนี่ย ถ้าจะมีการกล่าวหาใครเนี่ยก็ควรตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะเสียเวลาทั้งสองฝ่าย เสียชื่อเสียงทั้งสองฝ่าย นะครับในวันนี้เนี่ยผม ก็ดีใจนะครับที่คุณมงคลกิตติ์เนี่ยได้ทำเรื่องนี้ให้ได้ข้อยุติไป นะครับแล้วก็ หวังว่านะครับคุณมงคลกิตติ์คงจะไม่ทำอะไรกับผมแบบนี้อีกนะครับ เพราะก็เสียเวลาด้วยกัน นะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ